สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมอัพแรมโน้ตบุ๊กด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะทำการอัพแรมเครื่อง เอช พี ของผมนะหลายคนก็ได้ดูคลิปใหม่ของผมไปแล้วนะครับ ว่าผมได้ทำการซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่แล้ว แต่เครื่องเก่า ของผมเนี่ยก็แรม สิบสองกิกนะแต่ผมเนี่ยได้ทำการถอดออกมาแล้วมาใส่เครื่องนี้ก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการอัพเป็น
Okay.
สิบหกกิก bus สามพันสองร้อย เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วผมก็เลยกำลังจะเอาแรมตัวเดิมเนี่ยกลับไปใส่ที่เครื่อง เอช พี นะครับ แต่ผมจะมาสอนใส่สำหรับคนที่ใส่แรมไม่เป็นนะ หรือว่าเพิ่งซื้อแรมมาก่อนนะครับ ว่าเราต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับ เมื่อเราเปิดมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดโปรแกรม ซี พี ยู Z ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว Memory นะครับ จะเห็นว่าของผมเนี่ยตอนนี้คือเครื่องนี้นะผมให้ดูก่อนวิธีเช็ค bus แรมนะครับของเครื่องเรานะ ของผมเป็น สิบหกกิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสองร้อย ดูยังไงนะครับ มาที่แถบ เอส พี ดี นะครับ แล้วก็มาหาตรงสล็อตนะครับ ผมใส่ สอง สล็อตเป็น โอ อี เอ็ม นะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ศูนย์ นั่นก็คือแรมของผม bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ชิปเป็นของทาง Micron Technology นะครับ ส่วนสล็อตที่สี่นะครับ ที่จริงมันก็มี สอง สล็อตแหละนะ มันก็ดูได้ สอง สล็อตนะครับ ก็เป็นชิป Micron เหมือนกันนะครับ เป็นแรม Kingston bus สามพันสองร้อย นะครับ สำหรับใครที่มันไม่ขึ้นคำว่า สามพันสองร้อย หรือใครใส่ สองพันสี่ร้อย หรือ สองหนึ่งสามสาม นะครับ ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ มันจะอยู่ในส่วนของวงเล็บตรงนี้นะครับ ซึ่งใน ซี พี ยู Z นะครับ ให้เราทำการเอามาคูณสองนะครับ ค่ามันก็จะได้ตามออกออกมาเป็น bus แรมของเรานะครับ ก็คือว่าสมมติอ่ะนี่มันคือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เอา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็มาคูณกับ สอง ก็จะได้เป็น bus สามพันสองร้อย นะครับ ถ้าของใครเป็นเอ่อ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อย คูณสอง นะครับ ก็เป็น bus สองพันสี่ร้อย นะครับ ง่ายๆ วิธีการดู bus แรมนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดู bus แรม เมื่อเราได้ bus แรมแล้วนะครับ เราก็เอาอ่า bus เนี่ยไปบอกเขาว่าเครื่องเราเนี่ยใช้ ดี ดี อาร์ สี่ ดี ดี อาร์ สาม ครับ แล้วก็เราก็ บอก bus แรมเขาแล้วเขาก็จะหยิบแรมมาให้เราก็จ่ายตังค์แค่นี้นะครับ ก็ แรมนะครับ อันเท่านี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับสำหรับใครไม่เคยอัพนะ อันนี้เป็นของทาง Kingston นะครับ ก็แต่ว่ามันมันคืออันซัมซุงนั่นแหละ เพราะว่าผมถอดมาจากเครื่องเก่านะครับ นี่ นี่คือแรมนะครับ อ่ะ เห็นปะ นี่นะครับ นี่คือแปดกิกนะครับ bus สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่คือชิปแรมนะ เดี๋ยวเราไปที่เครื่อง เอช พี กันเลยครับผม โอเคครับ เมื่อเรามาอยู่ที่หน้าเครื่องของเราที่ต้องการจะอัพแรมแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของแรมนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือนะครับ เราจะต้องใช้บัตรนะครับ บัตรแข็งๆหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีไขควงปากแฉกนะครับ มีอันเล็กกับอันใหญ่ด้วยยิ่งดีนะครับ เผื่อ น็อตมันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ให้เราทำการนะครับหายเครื่องนะครับหายเครื่องออกมานะครับ อ่าหายเครื่องนะครับ แล้วก็มันจะมียางรองอยู่สี่จุดนะครับทำการแกะยางรองออกอันนี้ก็แล้วแต่ละรุ่นนะครับส่วนแบตเตอรี่ก็ถอดออกด้วยนะครับจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เมื่อแกะแบตเตอรี่ออกแล้วก็แกะยางรองสี่ตัวออกนะครับอันนี้เป็น เอช พี สิบห้า บี ดับเบิลยู ห้าหนึ่งสาม เอ เอ็กซ์ นะครับก็ทำการแกะยางรองออกมานะครับยางรองก็จะมีอันใหญ่กับอันเล็กนะครับอ่ะแกะออกมาให้หมดนะครับ โอเคครับเมื่อเราทำการแกะน็อตกับยางรองเสร็จแล้วนะครับให้ทำการหายเครื่องกลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็เปิดฝาเครื่องออกมานะครับอย่าลืมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับว่าทำยังไงนะครับเอาบัตรแข็งออกมาหนึ่งใบนะครับอันนี้ผมใช้เป็นบัตรดูวันการ์ดนะครับแล้วก็แซะตามร่องของมันนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการแซะนะครับเพราะว่าน็อตไอตัวพลาสติกเนี่ยมันอาจจะแตกได้นะครับตัวล็อกนะครับก็ค่อยๆแซะไปทีละ step นะครับจนถึงมุมนะครับก็ค่อยๆแซะนะครับแซะไปเรื่อยๆนะครับจนมันสามารถแกะออกได้แล้วนะครับก็แซะไปเรื่อยๆครับผม โอเคเมื่อแซะเสร็จแล้วก็ปิดฝาเครื่องแล้วก็หายหายเครื่องกลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็ทำการ ง้างมันขึ้นมานะครับก็ค่อยๆทำนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันอาจจะแตกหักได้นะครับก็ค่อยๆแกะออกมานะครับ อ่ะ เมื่อฝาหลุดออกมาแล้วนะครับก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับฝาก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ ในส่วนตัวเครื่องนะครับก็แรมจะอยู่ทางทางขวาขวาล่างนะครับเนี่ยขวาล่างนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ อ่ะนี่คือแรมนะครับเป็นแรมแบบสล็อตนะครับไม่ใช่แรมฝังบอร์ดนะก็ตอนนี้ใส่อยู่เป็นแปดกิกสองตัวนะครับก็คือสี่กับสี่นะครับผมจะเปลี่ยนใส่แปดกับสี่กลายเป็นสิบสองกิกนะครับก็ถอดแรมตัวเก่าออกมานะครับ ที่ถอดก็ง้างเอาเล็บ ดันนะครับแล้วก็เอาแรมตัวเก่าออกมานี่คือแรมตัวเก่านะครับแล้วก็แรมตัวใหม่ที่จะใส่เข้าไปนะครับก็เป็นแรมซัมซุงก็ดูเขี้ยวให้ดีนะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับแล้วก็ใส่ให้ถูกร่องนะครับใส่ไปนะครับอ่ะดูเขี้ยวให้ดี ใส่ไปแล้วก็กดพร้อมกันนะครับกดสองข้างให้น้ำหนักเท่ากันให้มันมีเสียงดังแก๊กนะครับแค่นี้ก็เป็นการใส่แรมเสร็จสิ้นแล้วครับ เมื่อทำการใส่แรมเสร็จแล้วนะครับก็ทำการประกอบเครื่องกลับเข้าที่เดิมนะครับในส่วนขั้นตอนนี้นะก็ใครจะทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยทำความสะอาดไปหลายรอบแล้วนะครับก็ขอตัวประกอบเครื่องให้เสร็จก่อนแล้วเจอกันตอนเปิดเครื่องครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการประกอบเครื่องแล้วก็ใส่แบตเตอรี่อะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูดีกว่านะครับ ว่าจะติดไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ดวงไฟสีขาวข้างเครื่องก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เปิดติดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เครื่องนี้เป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็เลยเปิดเครื่องเร็วนะครับ ตัวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด ด้วยนะ ผมได้ทำการลง Windows สิบเอ็ด ไว้ ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะ เดี๋ยวรอเครื่องเปิดสักแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะ มาละหน้า Windows ครับผม โอเคครับ เมื่อทำการเปิดเครื่องออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เราทำการมาเช็คดูที่ Task Manager นะครับ ว่า RAM เนี่ยตรงตามที่เราได้ใส่ไปหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาที่ช่วง Performance นะครับ แล้วก็มาที่ Memory นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สิบเอ็ดจุดห้า กิกนะครับ ก็คือฮาร์ดแวร์จะเอาไปใช้ประมาณ สองร้อย กว่าเมกนะ ตัวนี้ bus นะครับ ซี พี ยู มันรองรับที่ หนึ่งแปดหกหก แหละนะ แต่ที่จริงผมก็ใส่ สองพันสี่ ไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ มันจะวิ่งที่ bus ต่ำ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปการสอนอัพแรมโน้ตบุ๊กง่ายๆทำได้ด้วยตนเองนะครับ ก็ ไว้คลิปนี้เนี่ย ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับแรมตัว bus สองพันสี่ นะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทใน Lazada นะครับ ส่วน bus สามพันสองร้อย ที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมจะบอกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ เพราะว่าผมเห็นมันเปิด เอ็ก เอ็ม พี ได้นะเนี่ย Intel เอ็ก เอ็ม พี นะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้โน้ตบุ๊กก็เป็น bus สามพันสองร้อย อยู่แล้วนะครับ ASUS TUF Gaming เครื่องนี้นะ แต่เครื่องที่อัพไปเนี่ยก็เป็นเครื่องเก่านะครับ ก็ซึ่งที่จริงอ่ะ ซี พี ยู มันรองรับแค่ หนึ่งแปดหกหก นะครับ แต่ผมก็ใส่ สองพันสี่ร้อย เข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านั้นผมจะมาสอนทริคอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ